สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูเครื่อง XP เราจะลง วินโดว์ XP กัน แต่เครื่องผมจะลงไม่ได้ ผมก็จะมาสอนวิธีให้ดู โอเค ให้ตรงนั้นใต้เดสก์ท็อป ให้มันขึ้นตัวเครื่องให้หมดก่อนนะครับ ถึงเราจะเข้าสู่หน้า Windows ได้ โอเค เราเรามาดูเครื่องคอมพิวเตอร์เราก่อน เครื่องคอมพิวเตอร์เรานะครับ มันจะเป็นรุ่นห่อนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาดูกัน เจอขึ้นอย่างนี้ให้เรากด เอฟ สาม นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ให้กด Enter กด เอฟ สาม แล้วมันจะเรียกเครื่องใหม่นะครับ ถึงขั้นตอนนี้นะครับ ขึ้นมาให้กดให้เรากด เอฟ แปด นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้เดี๋ยวนึงนะครับผมยังหาวิธีไม่ได้โอเค คือขั้นตอนนี้ครับ ถึงขั้นตอนนี้แล้วครับให้เราเลือกไดรฟ์นะครับที่เราจะลง ผมจะเลือกผมจะเลือกอันที่สองนะครับ ให้เรากด ตัว C แล้วก็ให้เราทำการเลือก ให้เราไปเลือกที่อันแรกนะครับ เพื่ออะไรวะเพื่อเราจะลงแล้วก็ format อะไรวะเนี่ยอัน Windows เก่านะครับ โอเคนะครับกด Enter เลย ถึงขั้นตอนนี้ ผมจะกด F นะครับเพราะว่าผมลงซ้ำ มันมาแล้วนะครับ โอเคถึงขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราอยู่นิ่งๆนะครับหรือว่าไปเดินซื้อไปปาดไปซื้อปลาตั้งโกมากินนะครับ หรือว่าน้ำโอตินนะครับ อันนี้มันจะทำการคัดลอกไฟนะครับ แต่ละแต่อันนะครับคัดลอกไฟอยู่โอเคไหมครับ แล้วผมไปดูข่าวแป๊บหนึ่งจนกว่าถึงจะหนึ่งร้อย สวัสดีทุกคนด้วยครับเราพอดีว่าเราลืมนะครับ ขั้นตอนนี้แต่ละเครื่องแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะครับผมจะกด เอฟ หนึ่ง นะครับเครื่องผมเป็น มันจะกระพริบอยู่ข้างบนนะครับ เราไม่ต้องกดอะไรนะครับเพราะเราลง Windows ไปแล้ว มันจะขึ้น Windows XP มาให้ โอเคถึงขั้นตอนนี้ผมจะลงไม่ได้นะครับมาดูกันเลย นี่นะครับมันจะขึ้นมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยใครรู้ช่วยบอกผมทีนะครับเพราะผมลงไม่เป็นเอ้ยผมลงเป็นแต่ว่ามันขึ้นมาอย่างนี้ผมไม่รู้ โอเคเสร็จปุ๊บมันขึ้นมาอย่างเงี้ย พอกดตัว C มันก็จะรีสตาร์ทใหม่ เออเซ็ง โอเคนะครับกดจบแค่นี้นะครับ